ล่าสุด เขมรอดไม่ลนทนไม่ได้ ถูกนายจ้าง เบี้ยวค่าแรง ไม่จ่ายค่าแรง แกนนำม็อบเขมรออกมา ตั้ง เพื่อจะประท้วง ความยุติธรรม ให้กับตัวเอง เพราะว่านายจ้าง ไม่จ่ายค่าแรง ทีนี้ ม็อบเขมรเขาจะทำเหมือนประเทศเนปาล บุกระดมกันขึ้นมา เพื่อจะมาประท้วงฮุนเซนให้ออกมารับความยุติธรรม แล้วนายจ้าง ที่บอกว่า กลับไปประเทศไทย กลับจากประเทศไทยไป มีงานรองรับ ไม่อดกิน ไม่อดตายแน่นอน นะครับมีงานมีการรองรับ แล้ว สุดท้าย ก็ มาประท้วงกันเอง ม็อบเขมรใส่กับทหารตำรวจเขมรนะตอนนี้ ทหารเขมรเริ่มเอาไม่อยู่ตำรวจทหาร เริ่มเอาไม่อยู่แล้วครับเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อน ที่เขาต้องออกมาทำแบบนี้ เพราะ ไม่มีงานให้เขาทำ ไม่มี เงินให้เขา นะครับ สั่งให้ปิดด่านแต่สุดท้าย ประเทศตัวเองขาดแคลนตกงาน อืม นะครับ ตกงานแต่ไม่มีงานรองรับเลย นี่แหละครับประเทศเขมรสุดท้ายเป็นไง เป็นไงครับ ตีกันเองแย่งชิงกันเอง ตอนนี้ ชาวบ้านกำลัง ระฮึบระดมกัน เพื่อจะประท้วงให้เอาความยุติธรรมกลับคืนมา จากนายจ้าง นะ นายจ้างประเทศเขาเองนะไม่ใช่นายจ้างไทยนะ เป็นนายจ้างประเทศเขาเองไม่จ่ายค่าแรงลูกน้อง แถมไม่ใช่คนน้อยๆนะครับ ไม่ใช่คนน้อยๆนะครับ คนเป็น สองพัน สามพัน เกือบ สามพัน คนนะทุกคน แล้วก็มีขวดมีอะไรเขวี้ยงใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ มีถุงมีอะไรมีอะไรเคี้ยงก็เขวี้ยงใส่ เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ทนเขาไม่อด เขาตาสว่างแล้ว ที่เขาทำแบบนี้เพื่อกับสิ่งที่เขาสูญเสียไปเพื่อจะได้คืนมา ถ้าไม่ได้คืน ผมว่าประเทศเขมรเหมือนประเทศเนปาลแน่นอนครับ เดือดแน่นอนนะ ตอนนี้คนออกมาปิดถนนเลย เพื่อที่จะประท้วงนะ ประท้วงอะไร ประท้วงที่ไม่ดูแลประชากรตัวเองนะ ตำรวจทหารเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้เดือดร้อนหนัก ประชาชนเดือดร้อน ประชาชนเดือดร้อนนี่ที่ว่าผู้นำกินหรูอยู่สบาย ไม่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปที่ว่าฮุนเซนกินอยู่หรูอยู่สบาย ไม่สนใจเลย กินดีอยู่ดีเหมือนกับครอบครัวเขาโน่นนะ เขาไม่ได้มาสนใจประชาชนหรอก ส่วนนี้ก็อยากฆ่าฆ่ากันก็ฆ่า อยากแกงกันก็แกง อยากกินกันก็กิน ใครอยากตุยก็ตุย ดูดิ เอาสิครับ อืม ประชาชนเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละครับเนี่ย เพราะเขาต้องการความยุติธรรม งานที่เขาทำไป แรงที่เขาเสียไป เขาต้องได้ค่าจ้าง ไม่ใช่ไม่เบี้ยว มาเบี้ยวค่าแรงเขาแบบนี้นะ คนพวกนี้ไม่ใช่คนที่ไหนนะครับ ที่กลับจากประเทศไทยไป และไปทำงานที่โรงงาน โรงงานเจ๊ง น้ำท่วม เท่าแก่ปิดโรงงานกระทันหัน ไล่ออกกระทันหันนะ ดูดิ ประชาชนเรียกกันเข้ามาเพื่อจะขับไล่ทหารให้ออกไปเพื่อจะประท้วง เอาดิครับ โอ้โห นี่แหละครับ ประเทศเนปาลสองกำลังจะเริ่ม เขมรกำลังจะเริ่มเหมือนประเทศเนปาลนะ นี่เอาสิครับ ส่วนฮุนเซนนะกินนอนอยู่สบาย ไม่สนใจอะไรเลยนะ นอนอยู่คฤหาสน์ พันกว่าล้านเออ นอนเซยนั่งเซยอยู่กับครอบครัวเขาโน่นเขาไม่ต้องมา วุ่นวายอะไรไม่ต้องมายุ่ง นะ คิดดูเดี๋ยวคนเป็นกี่พัน ตกงานไม่มีงานการทำ โอ้โห นี่แหละครับประเทศที่เขา ไร้ความดูแล นะไร้ความยุติธรรม ไม่เอา ประชากร ปล่อยทิ้งละเลยนะ เป็นใครรับกรรม ใครเป็นคนรับกรรม ทหาร ตำรวจทหารต้องออกมาเผชิญ กับประชาชน ทหารเขาไม่รู้อะไรแค่มาป้องกันแต่ประชาชนเขาเดือดร้อน นะ ส่วนตำรวจทหารเขามีเงินเขามีเงินเดือนประชาชนไม่มีเงินเดือนไง โรงงานเจ๊งเขาเลยประท้วงเพื่อความยุติธรรมไม่จ่ายค่าแรงให้เขา นี่แหละครับ เขมรหลอกเขมรไง เขมรต้มเขมรเขมร กินกันเอง นี่แหละครับ ผมว่า นะ ใครที่คิดเห็นเหมือนผมนะ คอมเมนต์มา ได้เลยนะครับบอกว่า มันไม่ใช่ที่ว่า กลับจากประเทศไทยไปแล้วคุณจะรวยคุณจะได้งานดีๆมีเงินมีทองมีบ้านอยู่หรูๆหราๆนะ คุณอยู่ในประเทศไทยคุณดีที่สุดแล้วเพราะว่าคนไทยเขาให้โอกาส เฉพาะคนที่ไม่เนรคุณประเทศไทยนะ บอกได้เลยว่า คนไหน เขมรนี่เหลือเยอะนะในประเทศไทย ส่วนมากเหลือแค่คนดี คนไม่ดีก็คือพากันกลับแล้วก็ อวยประเทศไทยว่าจะไม่กลับมาทำงานแล้วอยู่บ้านเขาก็กินดีอยู่ดีไม่ต้องมาเสียตรงเสียตังค์นะนี่คือ สุดท้ายมา อดไม่ได้ ตั้ง ปิดถนนเลยออกมาประท้วง ประท้วงเพื่ออะไรพวกคุณเลือกของคุณพวกคุณเองนะ ส่วนฮุนเซนเขาก็ แค่ บอกให้กลับ อยากอินฟูประเทศตัวเองไง ครั้งรักชาตินะ รักชาติเกิดรักประเทศตัวเองแห่กันเข้าไปสุดท้ายมาเป็นไง หลุมกันเข้ามา ลักลอบกันเข้ามาประเทศไทย นะครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีครับผม